ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้คลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยก็มีคนชอบแล้วคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมก็เลยทำตอนใหม่ออกมาให้เร็ว สำหรับ EP หน้า ถ้าอยากจะให้ผมเนี่ย ทำเร็วๆ ก็ขอฝากคนละไลค์คนละคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยนะครับถ้าคนไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย ผมก็จะทำตอนต่อไป ออกมาให้เร็วๆแล้วก็ยาวแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย งั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า Let's go จางเฉียนชิ่น ฉันจะฉีกหน้ากากหน้าซื่อใจคดของเธอต่อหน้าจางห่าวอย่างแน่นอน ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ วิลล่าตระกูลเว่ย ไม่คิดเลยว่าเจ้านายที่สง่างามสามารถทำแบบนี้ได้ นายนั่งรอสักพักนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ไม่มีเหตุผลที่เธอจะทำอาหารให้ฉันกิน ให้ฉันช่วย เอ๋ทักษะการใช้มีดของคุณเว่ยนั้นดีมาก ฉันไม่ได้เกิดเป็นคุณนายเว่ยสักหน่อย นอกจากนี้มันไม่ปกติหรือไงที่จะทำอาหารให้กับผู้ชายที่ฉันชอบ หยุดเถอะฉันทนไม่ไหวแล้ว หายากมากที่จะเห็นเด็กผู้ชายน่ารักทำอาหาร ผลกระทบต่อภาพลักษณ์มาก ฉันเป็นสัตว์สังคมที่อาศัยอยู่ตามลำพังมาเป็นเวลาหลายปี บ้าเอ้ย ระวังหน่อยสิ เอ๋ นายทำให้ฉันตาสว่างจริงๆอะแฮม ฉันไม่ได้ทำอาหารมานานแล้ว ก็เลยไม่ค่อยคุ้นเคยกับการทำอาหาร จริงๆแล้วฉันทำงานล่วงเวลาและสั่งอาหารกลับบ้านอย่างเดียว โอเคไปนั่งข้างนอกเถอะอย่าสร้างปัญหา ขอตัวก่อน ฉันไม่เคยคิดเลยว่า ประธานที่มีอำนาจจะมีมุมธรรมดาธรรมดาแบบนี้ด้วย ลองชิมดูเร็วๆสิ ได้ ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดูหรูหราขนาดนี้ แต่ฉันไม่รู้ว่าอาหารที่เธอทำนั้นจะรสชาติเป็นยังไง อร่อยมาก จริงสิ ถ้าอย่างนั้นเมื่อเทียบกับพี่สาวจางเฉียนชิ่นของนายล่ะ ไม่มีการเปรียบเทียบ ท้ายที่สุดแล้ว พี่ฉินฉินคือครอบครัวของฉัน ฮะ นายคิดว่าจางเฉียนชิ่นเป็นพี่สาวของนายจริงๆเหรอ แน่นอน เธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยพบเคยเจอ และปฏิบัติต่อฉันดีที่สุด ฉันรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เป็นน้องชายของเธอ พี่สาวที่ดีจะไม่ใช้สถานะของเธอเป็นจี้เหลาเพื่อเข้าใกล้นาย เธออย่าเผยแพร่ข่าวลือ ผู้หญิงที่นี่จะเสแสร้งทำไม ถ้าเธออยากจะรักษาหน้า อย่าคิดว่าทุกคนมีเป้าหมาย พี่ฉินฉินคือครอบครัวของฉัน เธอเป็นพี่สาวของฉัน และฉันก็ชอบพี่ฉินฉินมาก ชอบเหรอ ชอบ ชิ จางเฉียนชิ่น ผู้หญิงคนนี้มีความสามารถมาก ได้ นายกินให้เสร็จก่อน ขอบคุณคุณเว่ยสำหรับความรักที่คุณมีต่อผม แต่ครอบครัวของผมจะอยู่ในใจผมเป็นอันดับแรกเสมอ อย่าลืมว่าข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับความร่วมมือของเรา คือคุณไม่สามารถติดต่อครอบครัวของฉันได้ รู้แล้ว รีบกินเลย จางหาว นายปฏิบัติต่อเธอเหมือนสมาชิกในครอบครัว แต่เธอปฏิบัติต่อนายเหมือนของเล่น นั่นคือทั้งหมด นายจะไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูดตอนนี้ แต่ว่า สิ่งที่นายเรียกว่าบ้าน ไม่มีอะไรนอกจากการหลอกลวงของจางเฉียนชิ่น คุณเว่ย เราติดตามเบาะแสจากสถานรับเลี้ยงเด็ก และพบว่าการแต่งงานของพ่อและแม่ของพวกเขาดูไม่ง่ายเลย ดูเหมือนว่าจางเฉียนชิ่นจะจัดการมันอย่างลับๆ พูดอีกนัยหนึ่งก็คือจางเฉียนชิ่นใช้ตัวตนของพี่สาวต่างพ่อของเธอเพื่อเข้าใกล้จางห่าว จางเฉียนชิ่นคนนี้ดื้อรั้นจริงๆ เธอไล่ตามจางห่าวตั้งแต่สถานรับเลี้ยงเด็กจนมาถึงตอนนี้ ฮึ แค่ขยะ ถ้าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดกับจางห่าว แล้วทำไมเธอถึงต้องทำอะไรที่มันอ้อมโลกขนาดนี้ด้วยล่ะ เตรียมข้อมูลของจางเฉียนชิ่นว่าทำให้จางหยานและเฉินกัวเฮิ่งมาแต่งงานกันได้ยังไง เกือบเสร็จแล้วค่ะ จางเฉียนชิ่น ฉันแตะต้องเธอไม่ได้แล้ว แต่เธอจะทำยังไง ถ้าไม่มีตัวตนในฐานะพี่สาวของจางห่าว ฉันจะทำให้เธอรู้ถึงผลที่จะตามมาหลังจากเธอล้ำเส้น ได้เวลาแล้ว ห่าวห่าวกลับมาแล้วเหรอ วันนี้พี่สาวฉินฉินเลิกงานเร็วจังเลยนะครับ พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน ก็เลยอยากรีบกลับบ้านน่ะอะเพเพื่อร่วมชั้นหมิ่นเย่หัวก็อยู่ที่นี่ด้วย พี่สาวจางฮาว สวัสดีค่ะ เย่หัว เธอไม่จำเป็นต้องสุภาพทุกครั้ง แค่ทำตัวสบายๆฮาวฮาวทำไมเธอถึงพาเพื่อนร่วมชั้นกลับมา โดยไม่บอกล่วงหน้าล่ะ <laughs> ลืมไปเลย ครั้งหน้าผมจะบอกนะครับ ผมไม่ได้บอกพี่ก่อนหน้านี้เหรอ ว่าเย่หัวมีปัญหาในการเข้าสังคม ปกติเวลาผมอยู่บ้าน ผมก็ยุ่งอยู่กับการอ่านหนังสือ แล้วผมก็จะปล่อยเธอไว้อย่างนี้ตลอดไปไม่ได้ด้วย จางฮาว ฉันเปลี่ยนรองเท้าแล้ว เยี่ยม เด็กอายุ3 ขวบเหรอ พี่ฉินฉิน ถ้าอย่างนั้นพวกเราขึ้นไปข้างบนนะ โอเค พี่สาวจะเตรียมอาหารให้เธอ หมิ่นแย่หัวคนนี้ตามหลอกหลอนฉัน แล้วคอยขัดขวางฉันจริงๆ เธอต้องการเล่นเกมหรือว่าอ่านหนังสือก่อนล่ะ จางฮาว ห้องของนายมีกลิ่นหอมและดูดี มันก็เป็นแค่ห้องธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องเอาแต่นั่งอยู่ตรงนั้นก็ได้ ลองเดินไปรอบๆดูสิ ห้องของฉันมีกลิ่นหอมเหรอ พูดถึงเรื่องนี้แล้วเย่หัว ห้องของเธอว่างเปล่าเกินไป เธอสามารถเรียนรู้จากฉัน และจัดวางบางสิ่งให้เข้าที่ได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันเอาของของจางห่าวไปไว้ในห้องดีกว่า โอเค เธออยากได้อะไรก็เอาไปเลย ฉันต้องการสิ่งนี้ ฮะ พี่สาวฉินฉิน อย่าเข้าใจผมผิด ฉันเข้าใจผิดอะไร เด็กผู้หญิงที่เพิ่งมาที่บ้าน ก็เริ่มควานหาเสื้อผ้า เนื่องจากเหตุผลทางครอบครัวบางอย่าง เย่หัว จึงไม่มีสามัญสำนึก แต่ไม่ใช่คนไม่ดีนะ ดูเหมือนว่านางนี่จะมีความตั้งใจจริงๆ เธอไม่ใช่แค่เสแสร้ง เอาแบบนี้ดีกว่า ก่อนอื่น ลดเวลาที่เธอจะได้ใช้ตามลำพังกับฮาวฮาว สาวน้อยไม่มีสามัญสำนึกจริงๆ มาที่ห้องพี่สาวไหม เดี๋ยวพี่สาวจะพาไปดูอะไรดีๆ ขอบคุณพี่สาวจางฮาว ทั้งสุภาพและใจดีกับฉันมาก สามารถรับโชคลาภและกลายเป็นผู้ใหญ่ หนังเล็กๆน้อยๆที่สาวๆอย่างพวกเราชอบดู เธอก็รู้ พี่ฉินฉิน อย่าสอนบทเรียนไม่ดีให้กับเย่หัวสิ พี่สาวแค่พูดถึงสิ่งที่ผู้หญิงเขาคุยกัน ห่าวหาวปกป้องเธอแบบนี้จริงๆเหรอ สาวๆต้องเล่นกับสาวๆ เอาน่า พี่สาวจะสอนสิ่งที่ผู้หญิงควรเล่นเพิ่มเติม พี่ฉินฉิน วันนี้ดูไม่สมกับเป็นพี่เลย ผมพูดถูกไหม ไม่ หือ ฮาวฮาว พี่ฉินฉิน ให้ตายเถอะพี่ฉินฉิน พี่ฉินฉินพี่กำลังทำอะไรเนี่ย แย่หัวเธอโอเคไหม เหมือนจะขาดใจตาย ฮาวฮาวพี่ขอโทษ พี่โกหกเธอ
และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ